30 ข้อเท็จจริงหวังอี้ป๋อ พระเอกสุดฮอตผู้มาพร้อมพรสวรรค์บวกพยายาม หวังอี้ป๋อถือเป็นหนุ่มหล่อมากความสามารถที่ไม่ว่าจะทำอะไรก็เก่งกาจไปหมดจนแฟนๆหลายคนตั้งคำถามว่ามีอะไรที่หนุ่มคนนี้ทำอะไรไม่ได้บ้าง ความสามารถในการเรียนรู้ของเขาเรียกได้ว่าขั้นเทพเลยทีเดียว ไม่ว่าการแสดง เต้น แข่งมอเตอร์ไซค์ เล่นสเก็ตบอร์ด ต่อเลโก้ เขาล้วนทำได้ดีไปหมด จนหลายคนพูดว่าไม่มีอะไรที่เขาทำไม่ได้ มีแต่สิ่งที่เขายังไม่ได้เรียนรู้ ทุกอย่างล้วนมาจากการฝึกฝนประสบการณ์ชีวิตและความพยายามของเขา เราลองไปดูกันนะคะว่า 30 ข้อเท็จจริงของหนุ่มคนนี้มีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ข้อมูลส่วนตัว หวังอี้ป๋อมีชื่อภาษาอังกฤษว่า อี้ป๋อหวัง ชื่อเล่น หวังเจีย เกิดวันที่ 5 สิงหาคม 1997 สถานที่เกิดลั่วหยาง มณฑลเหอหนาน ประเทศจีน ราศีสิงห์ ส่วนสูง 179 เซนติเมตร หรือ 5 ฟุต 10 นิ้ว น้ำหนัก 59 กิโลกรัม หรือ 130 ปอนด์ กรุ๊ปเลือด AB สีแฟนคลับสีเขียว ชื่อแฟนคลับ MTJ Motor Sister หรือ Yamaha สำหรับ 30 ข้อเท็จจริงหวังอี้ป๋อ 1. ต้นสังกัดของเขาคือเย่หัวเอนเตอร์เทนเมนต์ 2. เขาเรียนที่โรงเรียนพหุศิลป์อันลิมในประเทศเกาหลี 3. เขาพูดภาษาจีนเกาหลีและอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่ว
は僕はイボです。
めちゃ好きやねん。
なんだってもよ。
あ、いや、無理いかない。
ありがとうございます。いただきます。
4. เขาไปเกาหลีเป็นเด็กฝึกหัดเต้นคนเดียวตอนอายุ 13 ปี 5 ในปี 2011 หวังอี้ป๋อได้เข้าร่วมการแข่งขัน IBD Top Hip Hop ระดับประเทศและเข้าสู่ 16 อันดับแรก ซึ่งทำให้เย่หัวเอนเตอร์เทนเมนต์ค้นพบเขาในฐานะเด็กฝึก 6 ตอนแรกแม่ของหวังอี้ป๋อไม่ต้องการให้เขาเป็นไอดอล แต่คุณยายของเขาได้พูดกับแม่ของเขาเพื่อให้เธอรู้ว่าเธอควรปล่อยให้เขาทำทุกอย่างที่เขาต้องการ ซึ่งท้ายที่สุดก็ทำให้อี้ป๋อใฝ่หาอาชีพไอดอลของเขาได้สำเร็จ 7 เขาเป็นบีทบ็อกเซอร์ที่มีความสามารถ 8 อี้ป๋อกลัวความมืด ผีและแมลง 9 เขาไม่ชอบรถไฟเหาะ 10 งานอดิเรกของเขาคือขี่มอเตอร์ไซค์ เล่นสเก็ตบอร์ด ต่อเลโก้ โยโย่ และมายากล 11 ศิลปินที่ชอบ บิ๊กแบง คริส บราวน์ เคนดริก ลามา เอแซป ร็อกกี้ คานเย เวสต์ รีแอนนา บิยอนเซ่ และเฉินอี้ซิน 22 นักแข่งมอเตอร์ไซค์ที่เขาชื่นชอบคือ วาเลนติโน รอสซี่ 23 หมายเลขชุดมอเตอร์ไซค์ของเขาคือ 85 เนื่องจากวันเกิดของเขาคือ 5 สิงหาคม และนี่อาจเป็นหมายเลขโปรดของเขา 24 เขาพร้อมทุ่มเทให้กับสิ่งที่เขารักจนกว่าจะประสบความสำเร็จ อี้ป๋อยังเป็นคนมุ่งมั่นและชอบท้าทายความสามารถตัวเอง เขาพร้อมทุ่มเทให้กับสิ่งที่เขารักจนกว่าจะประสบความสำเร็จ อย่างเช่นความชอบในกีฬาสายเอ็กซ์ตรีมของเขาไม่ว่าจะเป็นสเก็ตบอร์ดที่หลังจากอี้ป๋อได้เข้าร่วมรายการ One More Time ก็เริ่มหันมาเล่นสเก็ตอย่างจริงๆจังๆและพัฒนาแบบก้าวกระโดดจนน่าตกใจ หรือการแข่งมอเตอร์ไซค์ทางเรียบในทีม Tracer 85 กับรถคู่ใจ YZF R3 เขาทุ่มเทฝึกซ้อมจนสามารถคว้าถ้วยรางวัลแห่งชัยชนะมาครอง นอกจากการพัฒนาในด้านดังกล่าวแล้ว เขายังมีพัฒนาการในด้านอื่นๆอีก ไม่ว่าจะเป็นการแสดง การร้อง การเต้น เกือบ 7 ปีที่ป๋อได้โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงจีน แฟนๆจะเห็นว่าเขาพัฒนาตัวเองได้ดีในทุกๆด้าน แถมยังมีชื่อเสียงโด่งดัง นับได้ว่าเขาประสบความสำเร็จทั้งในหน้าที่การงานและสิ่งที่เขารักเป็นอย่างมาก 25 เขาหวังจะเป็นนักแสดงที่ประสบความสำเร็จและเก่งกาจเหมือนเอ็ดดี้เผิง หวังอี้ป๋อชอบนักแสดงเอ็ดดี้เผิง และเขาหวังว่าจะเป็นนักแสดงที่ประสบความสำเร็จและเก่งกาจเหมือนเอ็ดดี้เผิง เขาเคยกล่าวว่าเขาไม่กลัวต่อความลำบาก เขาไม่สนว่าคนจะพูดถึงเขาอย่างไร อีกทั้งยังกล่าวอีกว่าเขามีความทะเยอทะยานอย่างมากในการแสดง เขาต้องการจะเป็นนักแสดงที่ดีและจะขยันมากขึ้นเพื่อมัน นอกจากนี้อี้ป๋อยังแสดงให้แฟนๆเห็นถึงความอดทนของเขา ในระหว่างสัมภาษณ์การถ่ายทำหนังหรือซีรีส์แม้ว่าสีหน้าของเขาจะดูเหนื่อยแค่ไหน หลายๆคนคิดว่าเขาต้องพูดว่าการถ่ายทำยากมากแน่ๆ แต่เขากลับไม่พูดอะไรเลย ทำให้หลายคนประทับใจในจุดนี้ของเขา 26 หวังอี้ป๋อจำเป็นต้องดื่มกาแฟดำวันละแก้วในการถ่ายทำซีรีส์ปรมาจารย์ลัทธิมาร ตอนที่แสดงซีรีส์เรื่องดังอย่างปรมาจารย์ลัทธิมาร อี้ป๋อจำเป็นต้องดื่มกาแฟดำวันละแก้วเพื่อลดอาการบวม เพราะบทที่เขาได้รับอย่างหลานจ้าน เป็นตัวละครที่ต้องมีรูปร่างเหมือนกับเซียนอมตะ นอกจากนี้ผู้กำกับและสตาฟที่เคยร่วมงานกับเขาอีกหลายคน ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเขาเป็นเด็กหนุ่มที่สุภาพและขยันขันแข็งมากๆ จึงไม่แปลกใจทำไมถึงมีคนรักเขาเพิ่มมากขึ้นทุกวัน 27 หวังอี้ป๋อเคยถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องลายมือ ทำให้เขาพยายามฝึกเขียนจนดูดี ลายมือของหวังอี้ป๋อเคยถูกชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์ในทางไม่ค่อยดี ทันทีหลังจากได้มีการตีพิมพ์ แต่นี่เป็นลายมือของหวังอี้ป๋อเมื่อ 4 ปีก่อน เหตุใดจึงต้องเน้นว่าเมื่อ 4 ปีที่แล้ว หวังอี้ป๋อเปิดตัวเร็วมาก นอกจากนี้คนสมัยใหม่ใช้โทรศัพท์มือถือเป็นเวลานานและมีโอกาสน้อยที่จะเขียนด้วยปากกา จึงไม่น่าแปลกใจเลยที่แบบอักษรยุคแรกของหวังอี้ป๋อจะคล้ายกับนักเรียนชั้นประถม แต่อย่างไรก็ตามหวังอี้ป๋อได้ให้สัมภาษณ์ทางวิดีโอคอลของรายการ Day Day Up ในปี 2020 ว่าเขาจะนำการฝึกเขียนมาสู่เป้าหมายในชีวิตของเขา หวังอี้ป๋อไม่ใช่แค่พูดโดยไม่ซ้อมเท่านั้น ในรายการต่อๆมา และในสโลแกนของละครทีวีเรื่อง Being a Hero ทุกคนเห็นชัดเจนว่าลายมือของหวังอี้ป๋อพัฒนาก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็ว ไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว แต่กลับดูดีเป็นระเบียบเรียบร้อย หวังอี้ป๋อไม่ใช่คนที่ลายมือสวยที่สุด แต่เขาเป็นหนึ่งในไม่กี่คนในวงการบันเทิง ที่จริงจังกับเรื่องเล็กๆน้อยๆและพยายามทำให้ดีที่สุดในรายละเอียดที่ดูเหมือนเล็กน้อย 28 หวังอี้ป๋ออาศัยอยู่ที่ปักกิ่ง เขาชอบอาบน้ำตอนกลางคืน และนอนเปิดไฟ ที่โรงแรมเขาจะเปิดทีวีและนอนตี 3หรือ 4 โมงเช้า 29 เขาสร้างแบรนด์ของตัวเอง และถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการลอกเลียนแบบในช่วงปีแรกๆ อย่างไรก็ตาม ตอนนี้หลายคนชื่นชมเขาและสไตล์ของเขา อี้ป๋อชอบใส่ต่างหูและชอบใส่เสื้อผ้าแนวฮิปฮอปที่สนามบิน และมักจะเล่นสเก็ตบอร์ดไปด้วย และ 30 ผู้หญิงในอุดมคติ หวังอี้ป๋อเปิดเผยว่าเขาชอบผู้หญิงที่แก่กว่าเขา และรูปร่างผอมบาง ผมยาว มีบุคลิกเข้มแข็ง ซื่อสัตย์ กตัญญู น่ารัก และเซ็กซี่ เขาชอบเวลาที่ผู้หญิงทำตัวน่ารักกับเขา เขาไม่ชอบผู้หญิงที่จำกัดอิสระของเขา และเขาควรได้รับอนุญาตให้เข้าไปรู้ที่อยู่ของเธอ ถ้าเขาทำให้แฟนของเขาโกรธ เขาจะกอดเธอไว้ในอ้อมแขนและขอโทษเธอ นอกจากนี้เขาเชื่อในรักแรกพบอีกด้วยถ้าหากใครเป็นแฟนคลับของหนุ่มอี้ป๋อ ก็สามารถติดตามผลงานชื่อดังของเขาอย่างปรมาจารย์ลัทธิมาร นางโจรได้ทาง VTV และสามารถติดตามผลงานล่าสุดของเขาอย่างซีรีส์ Fate Make Great และซีรีส์ที่กำลังจะออนแอร์อย่าง Being a Hero ได้ทางหูหนานทีวี สุดท้ายแฟนๆสามารถตามไปชมโค้ชหวังอี้ป๋อได้จากรายการแข่งเต้นของจีนอย่าง Street Dance of China 4 ที่กำลังออนแอร์ทางโยคูหรือติดตามเขาได้ที่ช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆ ที่แอดทิ้งไว้ใต้คลิปด้านล่างนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังค่ะ